สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำซีรีส์ใหม่ของเรา คือบทเรียนชีวิตใหม่ ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าบทเรียนนี้เราจะพูดถึงความเชื่อพื้นฐานของคริสเตียน เพื่อผู้ที่สนใจเรื่องราวของพระเยซู และผู้ที่เพิ่งรับเชื่อพระเยซู ได้เข้าใจความเชื่อของคริสเตียนมากขึ้น ในสัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงการกำเนิดของโลก จักรวาล สิ่งมีชีวิต และมนุษย์ ในความเชื่อของคริสเตียนเรานั้น เราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้มีพระผู้สร้าง มีผู้อยู่เบื้องหลังของทั้งหมดนี้ ซึ่งเราเรียกว่าพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์งดงาม ปราศจากบาป พระองค์เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง และพระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต ตามที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า ในประถมกาลนั้น พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน แผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกคลุมเหนือน้ำนั้น พระเจ้าทรงสร้างจักรวาลและแผ่นดินโลก พระองค์ได้ทรงออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากที่พระเจ้าสร้างจักรวาลและโลกแล้ว พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์คู่แรกขึ้นมา และให้เขาอาศัยในสวนแห่งหนึ่ง ที่เรียกว่าเอเดน เพื่อให้พวกเขาครอบครองสรรพสิ่งที่พระองค์สร้างนั้น มนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าสร้างมานั้นชื่ออาดามและเอวา พระองค์ได้ทรงสร้างเขาขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ หมายความว่ามนุษย์เป็นเสมือนเงาของพระเจ้า และพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเนื้อหนัง แล้วเราจะเหมือนพระเจ้าได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้พระองค์ทรงระบายลมปราณลงในชีวิตของมนุษย์ เพื่อมนุษย์จะได้มีวิญญาณ มนุษย์จึงกลายเป็นเหมือนพระเจ้า เพราะเรามีวิญญาณเหมือนกับพระเจ้า แต่มนุษย์ถูกสร้างให้ต่ำกว่าพระเจ้าหน่อยหนึ่ง ดังนั้นแม้ร่างกายของมนุษย์จะตายลง แต่จิตวิญญาณของมนุษย์ยังคงอยู่ หลังจากที่พระเจ้าสร้างมนุษย์แล้ว พระองค์ได้อวยพรให้พวกเขามีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดินและสัตว์ทั้งหลาย ในตอนแรกนั้นชีวิตของมนุษย์นั้นถูกสร้างขึ้นให้สมบูรณ์แบบ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความตาย แล้วทำไมโลกทุกวันนี้จึงมีปัญหามากมายและมีความทุกข์ เราจะมาคุยกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ